สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ที่ดินโคราชนะครับ วันนี้แมนมีที่ดินปลูกบ้านมานำเสนอครับสำหรับที่ดินแปลงนี้จะเป็นที่ดินปลูกบ้านอยู่ในชุมชนเลยนะครับ ชุมชนแห่งนี้นะครับจะเรียกว่าชุมชนบ้านมะค่านะครับ ที่ดินแปลงนี้จะอยู่ที่บ้านมะค่าตำบลมะค่าอำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมาครับผม และที่ดินแปลงนี้จะอยู่ห่างจากตัวอำเภอเมืองนครราชสีมาเพียงแค่ 25 กิโลเมตรเท่านั้นครับผมการเดินทางเข้าตัวอำเภอเมืองนะครับ ประมาณ 25-30 นาทีเท่านั้นครับ การเดินทางจะเป็นถนนลาดยางนะครับ เดินทางสะดวกสบายมากๆครับสำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการที่ดินปลูกบ้านอยู่ไม่ห่างไม่ไกลตัวอำเภอเมืองโคราชนะครับ ที่ดินแปลงนี้เหมาะมากๆเลยครับ การเดินทางแมนจะเริ่มจากถนนเส้นรองนะครับ เป็นถนนหมายเลข 2150 ครับ ถนนเส้นนี้จะเชื่อมต่อระหว่างอำเภอโนนไทยและอำเภอขามสแกแสงครับ แมนจะเลี้ยวซ้ายลงมานะครับ อยู่ตรงถนนลาดยางในหมู่บ้านบ้านมะค่าครับผม และที่ดินแปลงนี้จะลงจากถนนลาดยางเส้นรองเมื่อสักครู่ประมาณ 700 เมตรเท่านั้นครับ และตอนนี้แมนก็ได้ยืนอยู่หน้าที่ดินแปลงนี้แล้วนะครับ ที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินโคราชนัมเบอร์ 382 ครับ ขายที่ดินปลูกบ้านติดถนนลาดยางในชุมชนราคาถูกครับผม เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงเนื้อที่ 5 ไร่ 134 ตารางวาครับ เจ้าของที่ได้ร้องขายถูกๆเลยนะครับ เพียงแค่ 1,250,000 บาทยกแปลงครับผม รายละเอียดของที่ดินครับ ด้านหน้าที่ดินแปลงนี้จะติดถนนลาดยางกว้าง 8 เมตรนะครับ รูปร่างที่ดินจะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ ผมเดี๋ยวแมนจะขึ้นรูปให้ชมครับ ด้านหน้าของที่ดินนะครับ ส่วนที่ติดถนนลาดยางครับ จะมีความกว้างอยู่ 8 เมตรนะครับ ลึกลงไปทางด้านทิศเหนือนะครับ ลึกอยู่ประมาณ 260 เมตรนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ทางด้านทิศตะวันออกนะครับ กว้าง 40 เมตรครับผมสำหรับที่ดินแปลงนี้ครับเป็นที่ดินที่หลุดขายฝากนะครับ ผมที่ดินแปลงนี้หลุดขายฝากนะครับ เจ้าของที่นะครับ หรือว่าในทุนขายฝากครับ ผมได้ร้องขายเอาเงินคืนนะครับ ร้องขายราคาเท่าทุนเลยครับ ผมร้องขายถูกๆเพียงแค่ 1,250,000 บาทนะครับ บริเวณราคาพื้นที่แถวนี้นะครับ จะอยู่ที่ราคา 350,000 บาทต่อไร่นะครับ แต่สำหรับที่ดินแปลงนี้ครับ ราคาเฉลี่ยต่อไร่จะอยู่ที่ 234,000 บาทนะครับผม ถ้าหากท่านใดที่ชื่นชอบและสนใจที่ดินแปลงนี้กำลังหาที่ดินปลูกบ้านที่ติดถนนลาดยางนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามแมนมาได้โดยตรงเลยนะครับ ทางเบอร์โทรศัพท์หมายเลข 0989518352 ครับ เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ของแมนด้วยนะครับ สำหรับภาพมุมสูงที่แมนได้นำมาฝากนะครับ ก็จะเห็นว่าที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็จะอยู่ใกล้เพื่อนบ้าน ใกล้แหล่งชุมชน ใกล้หมู่บ้านมากมายเลยนะครับ จากการเดินทางครับ การเดินทางเราก็จะเดินทางผ่านบ้านเรือนนะครับ หรือว่าร้านค้าร้านขายของชำต่างๆเลยนะครับ สำหรับตรงบริเวณตรงนี้แมนก็จะเดินเข้าไปในที่ดินแล้วนะครับ บริเวณขวามือของเราจะเป็นเล้าไก่เก่านะครับ ด้านในก็จะมีบ่อน้ำอยู่1ลูกครับ แล้วก็จะมีเล้าไก่นะครับ อยู่1หลัง2หลังครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ตอนนั้นนะครับ เจ้าของที่ได้ให้เช่าเลี้ยงไก่นะครับ เดือนละ 5,000 บาทนะครับ ส่วนตอนนี้ผู้เช่าได้ย้ายออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับสถานที่ใกล้เคียงที่ดินแปลงนี้ครับ ที่ดินแปลงนี้ก็จะใกล้หมู่บ้านใกล้แหล่งชุมชน ใกล้รีสอร์ทเชอมาดาคันทรีวิวครับ ใกล้ถนนเส้นรองหมายเลข 2150 เพียงแค่ 700 เมตรครับ ใกล้ถนนสี่เลนหมายเลข 205 ใกล้โลตัสใหญ่ตลาดนัดตลาดสดปั๊มน้ำมันนะครับ หรือว่าจะเป็นธนาคารต่างๆนะครับ ผมสถานที่ราชการต่างๆ เพียงแค่ 5 กิโลเมตรเท่านั้นครับ แล้วก็จะใกล้โรงเรียนนะครับ โรงเรียนก็จะมีตั้งแต่อนุบาลนะครับ จนถึงมัธยมครับ เป็นโรงเรียนโนนไทยคุรุอุปถัมภ์ครับ เพียงแค่ 6 กิโลเมตรครับ ใกล้โรงพยาบาลโนนไทยครับ 6 กิโลเมตร และที่สำคัญที่ดินแปลงนี้จะอยู่ห่างจากตัวอำเภอเมืองโคราชเพียงแค่ 25 กิโลเมตรครับ การเดินทางเพียงแค่ 25-30 นาทีก็ได้เที่ยวเซ็นทรัลโคราชแล้วครับ และที่ดินแปลงนี้ก็จะอยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครนะครับ เพียงแค่ 280 กิโลเมตรเท่านั้นครับ การเดินทางสะดวกสบายเพราะมีมอเตอร์เวย์สาย M6 โคราชบางปะอินครับผม และที่ดินแปลงนี้ก็จะตั้งอยู่ที่บ้านมะค่า ตำบลมะค่า อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมาครับ สำหรับคลิปนี้แมนคงขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมที่ดินโคราชนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ